สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพิชยามาจังหวีด
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงอิทันดาวารีขันธ์
หนูชื่อเด็กหญิงภัคคีก้ากระโทกศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และปีที่ หก วันนี้พวกหนูมานำเสนองานวิจัยเรื่องเปรียบเทียบสมบัติดินทางกายภาพทางเคมีที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตและผลผลิตของแตงไทยหมู่บ้านสำลายใต้และบ้านโคกไทย ที่มาและที่มาและความสำคัญบ้านสำลายใต้และบ้านโคกไทยมีอาชีพหลักคือการทำนาปีละสองครั้งรองจากการทำนา จะปลูกพืชผักสวนครัว เช่น แตงไทย แตงไทยมีสรรพคุณทางยาขับปัสสาวะ ซึ่งสอดคล้องกับ ดับเบิลยู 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 Info Health คณะผู้จัดทำเลย สังเกตเห็นการปลูกแตงไทยบ้านสำลายใต้ แตงไทยผลผลผลิตไม่ดีเท่าที่ควรแคระแกนใบเหลือง แต่บ้านโคกไทยมีผลผลิต มีผลผลิตดีใบเขียว ผลใหญ่น่ารับประทาน จากการสัมภาษณ์ตาบุญสงแก้วดอนปราชญ์ชาวบ้านคณะผู้จัดทำเลยอยากศึกษาเปรียบเทียบสมบัติดินที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตและผลผลิตของต้นแตงไทย คำถามวิจัยสมบัติดิน สมบัติดินและปัจจัยสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตและผลผลิตของต้นแตงไทยทั้งสองหมู่บ้านแตกต่างกันหรือไม่ สมมติฐานสมบัติดินและปัจจัยสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตและผลผลิตของต้นแตงไทยทั้งสองหมู่บ้านแตกต่างกัน วัตถุประสงค์เพื่อศึกษาสมบัติดินและปัจจัยสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตและผลผลิตของต้นแตงไทยทั้งสองหมู่บ้าน ขอบเขตการศึกษาศึกษาการปลูกแตงไทยสวนเยเน่จอมคอนบุรี บ้านสำลายใต้ และสวนตะสงแก้วดอนบ้านโคกไทยสสสมบัติดินทางกายภาพโครงสร้างสีเนื้อดินการยึดตัวของดิน อุณหภูมิอากาศ อุณหภูมิดิน ความชื้นดิน ความชื้นสัมผัส คุณภาพดินทางเคมี เอ็น พี เค ความเป็นกรดเป็นเบสของดิน การเจริญเติบโตและผลผลิตของต้นแตงไทย เมล็ดพันธุ์สีทองของบ้านสำลายใต้ ปัจจัยสิ่งแวดล้อมคือ อุณหภูมิอากาศ อุณหภูมิดิน ความชื้นสัมผัส ความชื้นในดิน ระยะเวลาที่ศึกษา ศึกษาวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ถึงวันที่ สิบห้า เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานที่ศึกษา สวนเยเน่จอมคอนบุรี บ้านสำลายใต้ สวนตะสงแก้วดอน บ้านโคกไทย
สถานที่ศึกษาทั้งสองหมู่บ้านโดยใช้วิธีการของโกฟบ้านสำลายใต้บ้านโคกไทย วัสดุอุปกรณ์ เช่น เมล็ดแตงไทย ปุ๋ยคอก ปุ๋ยยูเรีย เป็นต้น เก็บข้อมูลทุก ห้า วัน เวลา สิบหกนาฬิกาเก็บ สาม ครั้ง ใช้ค่าเฉลี่ย X bar ตรวจโครงสร้างดินโดยใช้เทคนิควิธีการของโกฟ
ตอนที่หนึ่งผลเฉลี่ยการตรวจสอบสมบัติดินทางกายภาพพบว่าสวนเยเน่โครงสร้างเป็นดินก้อนกลมน้ำอากาศระบายได้ดีรากพืชชอนไชได้ดี ดินสีน้ำตาลปนดำการยึดตัวเป็นดินแตกง่ายเนื้อดินเป็นดินร่วนเหนียวปนทรายไม่พบขีดไม้รากพืชเล็กน้อยส่วนส่วนส่วนสวนตาบุญส่งพบว่าโครงสร้างเป็นดินก้อนกลมน้ำอากาศระบายได้ดีรากพืชชอนไชได้ดีดินสีน้ำตาลปนดำการยึดตัวเป็นดินแตกง่ายเนื้อดินเป็นดินเหนียวปนทรายแป้งดินอุ้มน้ำได้ดีดินมีความชื้นไม่พบขีดไม้รากพืชมาก
ตรวจสมบัติดินทางเคมีใช้ชุดตรวจดินแบบรวดเร็วของมอเกษตร
ตอนที่สองผลเฉลี่ยการตรวจสอบสมบัติดินทางเคมีพบว่าสวนเยเน่มี เอ็น พี เค อยู่ในระดับปานกลาง สวนตาส่งมี เอ็น พี เค อยู่ในระดับสูงถึงสูงมากทั้งสองหมู่บ้านดินเป็นกลาง
ตรวจความเป็นกรดเบสน้ำโดยใช้กระดาษยูนิเวอร์แซล
ตอนที่สามผลเฉลี่ยการตรวจความเป็นกรดเป็นเบสของน้ำที่ลดพบว่าทั้งสองหมู่บ้านน้ำเป็นกลาง
วัดอุณหภูมิดินใช้เทอร์มอมิเตอร์
แผนภาพที่หนึ่งผลเฉลี่ยตรวจวัดอุณหภูมิดินพบว่าสวนเยเน่มีอุณหภูมิดินเฉลี่ยอยู่ระหว่าง ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สวนตาส่งพบว่ามีอุณหภูมิดินเฉลี่ยอยู่ระหว่าง ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ตรวจวัดความชื้นในดินใช้ พี เอช Moisture Meter ทรี อิน วัน
แผนภาพที่สองผลเฉลี่ยตรวจวัดความชื้นในดินพบว่าสวนเยเน่วัดเฉลี่ย สามถึงสี่ ดินค่อนข้างแห้ง สวนตาส่งวัดเฉลี่ย ห้าถึงเจ็ด ดินชื้นปานกลาง
วัดอุณหภูมิอากาศใช้เทอร์มอมิเตอร์
แผนภาพที่สามผลเฉลี่ยตรวจวัดอุณหภูมิอากาศพบว่าสวนเยเน่มีอุณหภูมิอากาศเฉลี่ยอยู่ระหว่าง ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส สวนตาส่งมีอุณหภูมิอากาศเฉลี่ยอยู่ระหว่าง สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส
วัดความชื้นสัมผัสใช้ไฮโกรมิเตอร์
แผนภาพที่สี่ผลเฉลี่ยตรวจวัดความชื้นสัมพัทธ์พบว่าสวนเยเน่มีความชื้นสัมพัทธ์เฉลี่ยร้อยละแปดสิบมีปริมาณไอน้ำในอากาศสูง สวนตาส่งมีความชื้นสัมพัทธ์เฉลี่ยร้อยละเจ็ดสิบเก้า
วัดความเข้มแสงใช้ พี เอช Moisture Meter ทรี อิน วัน
แผนภาพที่ห้าผลเฉลี่ยตรวจวัดความเข้มแสงพบว่าสวนเยเน่มีความเข้มแสงเฉลี่ย หนึ่งพันแปดร้อย ลักซ์ สวนตาส่งมีความเข้มแสงเฉลี่ย สองพัน ลักซ์
ตรวจวัดการเจริญเติบโตของต้นแตงไทยใช้สายวัด
แผนภาพที่หกผลเฉลี่ยตรวจวัดการเจริญเติบโตพบว่าสวนเยเน่วัดรอบโคนต้นเฉลี่ย สามเซนติเมตร ความยาวของต้นเฉลี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสามสาม จุดสามสาม เซนติเมตร สวนตาส่งวัดรอบโคนต้นเฉลี่ย สี่เซนติเมตร ความยาวของต้นเฉลี่ย หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดสามสาม เซนติเมตร
ผลผลิตต้นแตงไทยใช้ตาชั่ง
แผนภาพที่เจ็ดผลผลิตผลเฉลี่ยผลผลิตน้ำหนักต่อผลและน้ำหนักรวมต่อต้นพบว่าสวนเยเน่น้ำหนักแตงไทยหนึ่งผลเฉลี่ย หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม น้ำหนักรวมเฉลี่ย สามจุดแปดสาม กิโลกรัม สวนตาส่งน้ำหนักแตงไทยหนึ่งผลเฉลี่ย สองจุดหกหนึ่ง กิโลกรัม น้ำหนักรวม แปดจุดสามสาม กิโลกรัม
ชิมรสชาติเนื้อแตงไทย
แผนภาพที่แปดผลการชิมรสชาติเนื้อแตงไทยพบว่าสวนเยเน่อร่อยจำนวนหกคนและไม่อร่อยจำนวนสี่คน สวนตาบุญส่งอร่อยจำนวนสิบคน สรุปและอภิปรายผล แตงไทยชอบดินเหนียวปนทรายแป้งความสามารถอุ้มน้ำในดินดินมีความชื้นปานกลาง แตงไทยไม่ชอบน้ำขังมีธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค ในดินสูงถึงสูงมาก อุณหภูมิอากาศความชื้นสัมพัทธ์ความเข้มแสงอุณหภูมิดินความชื้นในดินที่พอเหมาะส่งผลให้ต้นแตงไทยเจริญเติบโตมีผลผลิตดี การศึกษาครั้งนี้เป็นไปตามสมมติฐาน ประโยชน์ทราบสมบัติดินทางกายภาพและทางเคมีอุณหภูมิดินอุณหภูมิอากาศความชื้นสัมพัทธ์ความชื้นในดินและความเข้มแสงมีผลต่อการเจริญเติบโตและผลผลิตของต้นแตงไทย มีความรู้ในการปลูกแตงไทยข้อเสนอแนะการศึกษาครั้งต่อไปความปรับปรุงดินสวนเยเน่ที่บ้านสำลายใต้ในการปลูกแตงไทย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ